สวัสดีครับสมาชิกของทัศนะฟุตบอล VIP นะครับและรายแอดแอด,แอดสเปนเดอซ่านะครับวันนี้กลับมาเจอกันนะครับในวันศุกร์นะครับที่8ปมก,กราคมครับวันนี้โปรแกรมฟุตบอลกลับมามีความน่าสนใจนะครับให้ติดตามชมติดตามเชียร์กันเยอะมากนะครับในส่วนของ คลิปวิเคราะห์วันนี้ครับผมจะโปรกัสไปที่ฟุตบอล2คู่นะครับใน2รายการที่น่าสนใจนะครับเริ่มกันที่คู่แรกไปกันที่ฟุตบอล FA อัอังกฤษรอบ3นะครับเป็นการเจอกันระหว่างทางวูเพมตันเปิดบ้านพบกับคริสตันพาเร์ครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่าง2ทีมในรลีกสูงสุดนะครับผลผลงานช่วงหลังเนี่ย ต่างตกลงไปนะครับวันนี้โคจรมาเจอกันเองซึ่งวันนี้ครับผมบอกว่าวูฟเนี่ยน่าเชื่อครับเนื่องจากวันนี้ครับเชื่อว่าทั้ง2ทีมเนี่ยโคมีการปรับทัพใช้แข้งสำรองพอสมควรครับซึ่งตัวนี้ครับวูฟเนี่ยถือว่าเป็นทีมที่ระบบทีมของกุนซือนูโน่เอสปิริตโต้สารโตครับมีความลงตัวมากกว่าครับเนื่องจากเป็นทีมที่เป็นบอลระบบนะครับวันนี้ครับได้เล่นในบ้านนะครับเจอกับทางคิสตันพาเดตครับซึ่งถือว่าเป็นทีมที่เล่นนอกบ้านเนี่ยค่อนข้างแย่อยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นทีมที่ข แตกต่างกันค่อนข้างเยอะครับวันนี้ครับแกหลากหลายคนอย่างพวกรูก,กา้ามิลิโวเยวิตชีคูคูยาเต้แอนด์รอสเทา ส้นและทางวิศิษฐ์หารเนี่ยมีโอกาสได้พาเัาตุ้ตนครับทำให้ความแข็งแกร่งของทีมเนี่ยลดลงไปเยอะอย่างน่าใจหายนะครับแล้วก็เล่นนอกบ้านเนี่ยค่อนข้างหวังผลลัพธ์นะครับคู่นี้ครับกัแพงเปิดมาให้ที่หมาป่านะครับเป็นต่อ0.5นย้าซื้อใจบริบกกับเชื่อว่าสุดท้ายบูฟเนี่ยมีโอกาสเทเต็มด้วยการเดลเอาชนะแล้วก็ผ่านเขาานะ้ารอบได้เชียร์บอลต่อเชียร์ทางวูฟแฮม่งจันนะครับส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่ฟุตบอลลีก้า2เยอรมันนะครับเป็นการเจอกันระหว่างคาสรูนะครับเปิดบ้าน,านพบกับกอเอร์ฟออรรร์ดดดคคคัััับบบูู่่่่่นนนนีี้้้เเกกกกลชชืไมมมหหาาางแตถิจ ความพร้อมชั่วโมงนี้ต้องบอกเลยครับว่าเฟิร์สดูพร้อมมากกว่าเนื่องจากชั่วโมงนี้พวกเขาเป็นทีมที่เกมลุกดูกันครับยิงไปแล้วรวมกันถึง27ประตูนะครับถือว่าเป็นทีมที่เกมลุกดียร์ดับสองของนีดนะครับแล้วก็เกรนน็อกบารเนี่ยถือว่าจังหวะโต้กับฝั่งโหได้นะครับมาเยือนกับทางคารดูครับซึ่งผลงานเนี่ยยังค่อนข้างทสมควรครับแล้วก็สภาพทีมกับเท่าที่เช็คมามีปัญหาพอสมควรครับสองแรหลักติดโทษไปนะครับแล้วก็นักเตะภายในทีมสามสี่คนเนี่ยติดเชื้อโควิดตัวนี้ครับทำให้สภาพทีมดูแล้ว เฟิร์สเนี่ยจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยมีโอกาสเตะเต็มด,ด้วยการบูมเก็บสแต้มได้เชียร์ทางกอเตอร์เฟิร์สนะครับในคู่นี้วันนี้ครับสองในคลิปนี้ฟุตบอลคือ,อ,อวันศุกร์เชียร์บูเพนตันและเชียร์กอเตอร์เฟิร์สนะครับเฮงๆรวยรวยไว้เจอกันใหมพ่พรุ่งนี้สวัสดีครับ